ถั่วไม่ยอมออกดอก มันบ่ออกดอกให้ แต่ใบบักงามเลย มีตะเปาะ ใช้วิธีชาวบ้านเบิ่งบาด วิชามาร เฮ็ดจั่งใดเธอก็บ่ออกดอกให้ งามคัก ใบ